กลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมจะมาเปลี่ยนกระถางครับ คือเลี้ยงให้มันโตขึ้นเปลี่ยนภาชนะให้มันมีพื้นที่มากขึ้น นี่นะครับเราจะมาเปลี่ยนอะไร นะครับอันนี้ก็กำลังผสมนะครับส่วนผสมของลุงนี่นะมีขี้งัว มีหน้าดิน มีแกลบดำ แล้วก็ในส่วนของเด็ดๆเลยครับใบไผ่ ทีนี้แต่ละส่วนเนี่ยเราก็คิดเอาอะนะใบไผ่เนี่ยมันช่วยทำให้ดินร่วนซุยมันโปร่ง ให้อนุภาคของดินเนี่ยมันมีความร่วนซุยมีอากาศเพิ่ม ดินดีเขาจะมีส่วนของเขาเนี่ยอยู่ประมาณนี้เราไปฟังทฤษฎีมามีอินทรีย์วัตถุ 5% มีเนื้อดินหรือว่าอนินทรีย์วัตถุ 45 แล้วก็มีอากาศ 25 น้ำ 25อันนี้คือไผ่ที่เราจะเปลี่ยน เดี๋ยวนะอันนี้ก็ดึงออกมาแล้วครับอันนี้เป็นไผ่อะไร อันนี้เป็นไผ่ตันครับนี่นะเดี๋ยวนะลงไปโอเคชัวลงไปกลางๆ สองข้างเดี๋ยวเราก็เอาดินใส่เข้าไปต่อ นี่นะครับ อันนี้เราก็หน่อออกใหม่แล้ว เดี๋ยวเราก็อัดเข้าไปให้มันมีพื้นที่เพิ่มแล้วก็อยู่ข้างบนอีก อันนี้กำลังเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนกระถางภาชนะ เดี๋ยวต่อไปเราจะแบ่งแต่ตอนนี้ยังไม่อยากแบ่ง เปลี่ยนก่อน เปลี่ยนก็ให้มันโตก่อนนะครับ อันนี้กระถางนี้มีหน่ออ่อนด้วยแต่ว่าการเปลี่ยนกระถางหน่ออ่อนไม่น่าจะกระทบอะไรนะกระถางนี้นะครับมีรากออกทะลุกระถางมาแล้วเห็นไหมที่ตูดมันนะ ลองดูนะนี่มีหน่อด้วยนะต้องระวังนะอย่าให้หน่อกระทบกระเทือน นั่นแหละดึงพืชเลยเห็นไหมง่าย <laughs> ดูดิรากแน่นเลย เดี๋ยวนะสูงไปนิดนึงขอเอาคุยออกไปหน่อย อ้าว เสมอเสมอเอาดูเสมอเสมอ นะครับ เราก็ ใส่ดินเลย ส่วนผสมลุงนี่สุดยอดมีขี้งัวด้วยนี่ ขี้งัวใส่ลงไป นี่เรากำลังเปลี่ยน เพิ่มพื้นที่ในการเลี้ยงครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ลุงกำลังเฝ้า รอนะครับเกิดจากกิ่งตอนนะครับ เรายังไม่อยากจะขุดเง่า ครับเกิดจากกิ่งตอน นี่ขั้นตอนการผสม การเลี้ยง อันนี้ขั้นตอนนี้ครับก็ถามว่ามันก็เป็นเรื่องง่ายๆนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยู่กับสวนเนี่ย เราก็มีไอเดียแบบนี้เพิ่มเข้าไป ลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้ทำงานเปลี่ยนกระถางครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยครับ เลี้ยงต่ออีก ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ